สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไง ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้า หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ 0840659180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะ พี่ทางร้านใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่มาจ้ะองค์แรกจ้ะ องค์แรกจากพี่จ๋าจะเป็นปิดตาหลวงพ่อคนนะคะ พี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะหมอบ้านมาได้จ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคนวัดบางแซะรายการนี้นะคะ แม่ค้าขอไว้ที่ 1,100 บาทจ้ะ 1,100 บาทนะคะ พี่เดี๋ยววัดให้ดูว่าความกว้างอะเท่าไหร่จ้ะพี่ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วนะคะ พี่ส่วนความสูงนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ6จ้ะพี่กว้าง 5 สูง 6 นะจ๊ะเป็นปิดตาหลวงพ่อคนวัดบางแซะตรงหน้าจะมีแผ่นทองนะคะ พี่เห็นไหมตามสภาพนะจ๊ะพี่จ๋าตรงนี้จะมีจ้ะพี่นะคะ เป็นลงรักทองหน่อยๆจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่ 1,100 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,100 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตานะคะ พี่ปิดตาหลวงพ่อคนวัดบางแซะนะคะ พี่สนใจยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนะจ๊ะองค์นี้สวยงามมากจ้ะ 1,100 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะเรามาดูรายการองค์เล็กกันต่อเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ ส่วนรายการองค์เล็กนะคะ พี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหนุมานจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อพี่นะนะจ๊ะพี่รายการนี้ 1,200 บาทจ้ะ รายการนี้ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะพี่จ๋านะคะ จะมีรอยจานนะคะ พี่จะมีรอยจานมีเพชรแดงๆค่ะพี่ขานะคะ เม็ดสีน้ำเงินสีแดงจ้ะพี่จ๋าเป็นหนุมานนะคะ พี่คุณลุงเจ้าของขอบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพี่นะนะคะ พี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ ตรงปอกจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะถักเชือกค่ะพี่นะคะ เป็นรอยจานหลวงพ่อเดิม หนูเอาสายมากินหน่อย นะคะ ส่วนสภาพด้านในจ้ะพี่จ๋าจะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ แป๊บนะจ๊ะ ฮัลโหลค่ะ แป๊บนะจ๊ะพระอาจารย์ มันหน่วงหน่วงกิ่งๆค่ะพระอาจารย์ ใช่จ้ะใช่จ้ะ <laughs> โอเคจ้า <laughs> จ้ะ ไม่ <laughs> ได้จ้ะพระอาจารย์ค่ะนะเดี๋ยวส่งของเป็นวันนี้เลยนะคะพระอาจารย์ จ้าจ้าขอบคุณมากค่ะพระอาจารย์ <laughs> ไม่ใช่หนูกำลังนั่งอัดคลิปอยู่แล้วพระอาจารย์โทรมา <laughs> โอเคจ้ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ โอเคนะคะ พี่ขออภัยนะคะ พี่ขานะคะ จะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าพี่ดูความเก่าของมีดนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของด้ามมีดนะจ๊ะพี่จ๋านานๆจะมีมาทีนะคะ พี่ขารายการนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตรงเนี่ยตรงปลายจับเนี่ยจะมีรอยจานด้วยนะคะ พี่สังเกตดูดีๆนะคะ พี่นะคะ ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงแม่ค้าไปเร็วหรือว่าภาพเบลอนะจ๊ะพี่ add ไลน์จ้ะพี่นะคะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่พี่ดูมือแม่ค้าดีสนิมติดเต็มเลยจ้ะพี่นะคะ เขาเรียกว่ามีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ราคานี้นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะเป็นปลายแหลมนะคะ พี่ตามภาพนะคะ 1,500 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นพระหน้าปกจ้ะพี่จ๋าขอโทษนะพี่เป็นพระหน้าปกนะคะ พี่นะคะ ด้านหน้าจะมีจีวรนะคะ พี่ในกล่องเริ่มกรอบพลาสติกนะคะ เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะ พี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ค่ะเป็นปกปู่โต๊ะนะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะ พี่ก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ มีห่วง2ห่วงจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะ พี่นะคะ ส่วนตัวเองแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้นะคะ พี่ขาจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินจ้ะด้านหน้าจะเป็นพญาครุฑนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่เปิดมาจะเป็นสมเด็จจิตรลดาจ้ะพี่ โอ้แข็งมากจ้ะพี่นะคะ แข็งมากจ้ะพี่ ถ้าเกิดสนใจยังไงนะคะ พี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แข็งมากค่ะพี่ขานะคะ เป็นสมเด็จจิตรลดาพร้อมกล่องน้ำเงินกล่องสีน้ำตาลแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสมเด็จจิตรลดาจ้า ส่วนรายการนี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นหลวงปู่ดูจ้ะพี่จะเป็นหลวงปู่ดูนะคะ พี่ขานะคะ วัดสแกนะคะ พี่จังหวัดอยุธยาจ้ะพี่จ๋าพศ25131จ้ะพี่นะคะ จะเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะ พี่พร้อมกล่องกำมะหยี่นะคะ เป็นกระไหลทองนะคะ พี่ขานะคะ รายการนี้700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดพี่อะไรจ้ะพี่นะคะ เป็นปูดูนะคะ พี่เป็นปูดูนะคะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะเห็นไหมตรงพศจะเขียนว่า2531จะพี่ตามภาพนะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะพี่เป็นเหรียญปูดูนะคะ พี่ตามสภาพเลยนะคะ700 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่ค่ะเขาบอกว่าเป็นตะกรุดเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะ มีรอยจานทุกดอกจ้ะนะคะ800 บาทจ้ะพี่800 บาทจ้ะค่ะเป็นของหลวงพ่อเงินนะคะพี่เอาส่วนตัวเองนะคะพี่แม่ค้าก็ไม่ค่อยทราบนะคะพี่ถามเจ้าของเก่ามานะคะพี่ที่เหมามาได้นะคะพี่นะคะ เป็นรอยจานนะคะพี่นะคะเป็นตะกรุด3 ดอกจ้ะพี่เป็นสายคาดเอวเชือกเก่าๆนะคะพี่นะคะ เป็นสายคาดเอวเชือกเก่าๆรายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทถามว่ายาวไม่ยาวนะคะพี่นะคะ ยาวจะเป็นเชือกเก่าๆจะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้นะคะพี่ค่ะจะเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่นะคะวัด เขียนว่ามีดหมอชาตรีนะคะพี่อันนี้16 พ.ศ. 3อะไรวะ35มั้งคะเขียนว่าวัดท่าซุงนะคะพี่ด้านหลังจะมีผ้ายันจ้ะพี่ด้านหลังจะมีผ้ายัน1ผืนนะคะพี่พร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกมีห่วงอย่างนี้จ้ะนะคะ ทรงคล้ายๆมีดโต้นะคะพี่นะคะอันนี้เหมามาได้แบบนี้จ้ะรายการนี้นะคะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหมอชาตรีพร้อมผ้ายันนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ 1,000 บาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นล็อกเก็ตจ้ะพี่ล็อกเก็ตของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเช่นกันจ้ะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะ ติดกับเสื้อได้นะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นเข็มกลัดอย่างนี้นะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะจงล็อกเก็ตเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้านะคะพี่ เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่600 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นอาพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งจ้ะพี่นะคะ เนื้อสีทองสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าดังประกายทองจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะคุณลูกค้าช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ รายการนี้ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดจ้ะพร้อมเหรียญปูเอี่ยมนะจ๊ะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญปูเอี่ยมนะคะพี่นะคะตะกรุดลงรักจ้ะพี่ตามสภาพนะคะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่นะคะ เป็นเหรียญพร้อมตะกรุดนะคะ600 บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะจ๊ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่อันนี้นะคะหนูขอคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะ ไม่มีปัญหาค่ะพี่ขานะคะอันนี้ค่ะพี่เป็นสีผึ้งของหลวงพ่อ หลวงปู่ทิมจะพี่ตลับอ่ะแม่ค้าทำร่วงแตกแม่ค้าก็เอาเทปกาวติดไว้ รายการนี้จะพี่500 บาทพอจ้ะขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะคะพี่นะคะ ถือว่าแจ้งในคลิปไปนะคะพี่500 บาทจ้ะพี่พร้อมโอนนะคะจัดส่งสินค้าฟรีวันนี้เก็บปลายทางหนูขอบวกเพิ่มบ้านละ50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะมีขุนแผนอยู่มีตะกรุดแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ ตามภาพจ้ะ500 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะขอบคุณที่รับได้นะจ๊ะ รายการนี้จ้ะหลวงพ่อฤาษีจ้ะ ไม่ใช่พระท่ากระดานหน้าฤาษีจ้ะขอโทษขอโทษขอโทษ เป็นพระท่ากระดานนะจ๊ะเป็นหน้าฤาษีจ้ะพี่นะคะ หนวดเขายาวๆจ้ะพี่รายการนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่800 บาทจ้ะเป็นเนื้อออกสนิมแดงจ้ะ เป็นเนื้อออกสนิมแดงจ้ะพี่นะคะเป็นหลวงพระท่ากระดานหน้าฤาษีจ้ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่800 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่ แป๊บนึง แป๊บนึงนะจ๊ะ ส่วนรายการนี้จะเป็นแหวนจ้ะพี่ แหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นแหวนพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะพี่รายการนี้800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่ปิดตาพ่อทับวัดอนงจ้ะพี่600 บาทจ้ะนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่ตามสภาพนะคะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสิงจ้ะสิงงาแกะนะคะสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมจ้ะเป็นสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมรายการนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทาง50 บาทพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะใต้ฐานจะมีรอยจานจ้ะพี่ใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะคุณลูกค้าไม่มั่นใจดูไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่นะคะ add ไลน์จ้ะพี่ 0840659180จ้ะรายการนี้ 1,300 บาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สวยงามมากจ้ะ 1,300 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ลูกอันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะพี่700 บาทจ้ะนะคะ ถักเชือกค่ะพี่ถักเชือกค่ะพี่เปิดด้านเปิดหลังจ้ะรายการนี้700 บาทจ้ะ รายการนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อพิษจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดองค์เล็กๆจ้ะพี่ดอกเล็กๆจ้ะพี่นะคะ700 บาทขอโทษจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะตลับสีผึ้งจ้ะพี่เขียนว่าหลวงพ่อทบนะคะพี่นะคะ วัดชนแดนจ้ะพี่ด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะนะคะ มีตะกรุด3ดอกนะคะพี่แล้วจะมีพระ1องค์จ้ะพี่นะคะแล้วก็จะเป็นสีผึ้งนะคะพี่นะคะออกน้ำตาลอ่อนๆอมชมพูจ้ะรายการนี้นะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะใต้ฐานก็จะเป็นรอยจานอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นรอยจานอย่างนี้นะคะพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นพระผุหนังจ้ะพี่ รายการนี้จะเป็นพระปุหนังนะจ๊ะพี่ปุหนังค่ะพี่เป็นพระกุนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่ รายการนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจะสำหรับพระปุหนังนะคะส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นสีผึ้งนะคะพี่600บาทจ้ะนะคะ เป็นสีผึ้งเล็กๆจ้ะพี่ด้านหน้าจะเป็นภาพพ่อทาบนะคะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ สมเด็จจ้ะสมเด็จเก่าจ้ะพี่สมเด็จเก่านะคะรายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นสมเด็จเก่าไม่รู้ที่จ้ะ เหรียญปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ อันนี้เหรียญปู่ทิมนะคะรายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่นะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเหรียญปู่ทิมจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่นะคะรายการนี้ลงรักทองนะคะพี่500บาทพอจ้ะด้านหลังเหมือนมีรอยจานนะคะพี่นะคะ ด้านหลังเหมือนมีรอยจานจ้ะเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะอันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะพี่500บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญเก่าพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญพ่อจงจ้ะพี่นะคะด้านหลังเขียนว่าพ่อจงนะคะพี่นะคะรายการนี้นะคะขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเหรียญพ่อจงจ้า ชินราชจ้ะพี่จ๋าใบเสมาจ้ะพี่อันนี้จะเป็นเนื้อชินนะคะพี่แต่ไม่ทราบว่าชินอะไรนะคะพี่นะคะ รายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่นะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจะเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ ไอ้ไม่ ชินราชใบเสมาจ้ะพี่ ไม่แน่ใจว่าชินเงินหรือเปล่านะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ600บาทจ้า อันนี้จะเป็นหลวงปู่เผือกจ้ะพี่ชินราชจ้ะพี่ปู่เผือกจ้ะ รายการนี้500บาทจ้ะพี่นะคะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะชินราชหลวงปู่เผือกจ้ะพระกิ่งจ้ะพี่เนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่ค่ะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่นะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะคุณลูกค้านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้ลงรักทองด้านหน้านะคะพี่600บาทจ้าส่วนองค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงพ่อทองสุขจ้ะเนี่ยค่ะ องค์นี้500บาทจ้ะพี่นะคะ องค์นี้500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่นะคะใต้ฐานเขียนว่าหลวงพ่อจงนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ้ะนะคะ องค์นี้นะคะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่องค์นี้ก็500บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะพี่ส่วนตัวเองแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ องค์นี้เขียนว่ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมอะค่ะพี่นะคะ นะคะพี่ วัดอะไรเนี่ยวัดประชา สามัคคีนะคะพี่นะคะ ใต้ฐานจ้ะพี่นะคะนี่คือรูปองค์พระนะคะ อันนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปูสุกเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ ปูสุกเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่นะคะ500 600 บาทจ้ะพี่ ปิดตาจ้ะไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่นะคะสวยงามมากองค์นี้จ้ะพี่นะคะองค์นี้ก็500 บาทจ้ะปลายทาง50 บาทจ้า หลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทนะจ๊ะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะ พระมเหสวนจ้ะเนื้อโลหะมังคะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพระมเหสวนจ้ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่วัดท่าซุงจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ 0840659180 จ้าอันนี้คุณแผนจ้ะพี่คุณแผนอะไรไม่อ่านก่อน หลวงปู่กาหลงนะคะพี่วัดอะไรเนี่ย วัดแหลมอะไรสักอย่างจ้ะพี่นะคะรุ่นแรกนะคะตรงนี้เขียนว่ารุ่นแรกนะจ๊ะ แม่ค้าอ่านเนี่ยหลวงปู่กาหลงนะคะพี่วัดเขาแหลมไม่รู้ค่ะพี่นะคะตรงนี้มองไม่ค่อยชัดนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์นะจ๊ะปูเอี่ยมจ้ะจับขอบเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทสำหรับเหรียญปูเอี่ยมจ้า พ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่รายการนี้500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญพ่อขันวัดนกกระจาบ500 บาทจ้ะปูสุกลงรักจ้ะพี่วัดปากคลองมะขามเท่า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ 0840659180 จ้ะเหรียญปูสุกวัดปากคลอง500 บาทจ้ะอาจจะเป็นเหรียญกระไหลทองวัดบ้านแหลมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ อันจะเป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่เป็นห่วงเชื่อมจ้ะพี่นะคะรายการนี้นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจับขอบจ้ะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ จับขอบอย่างนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นปิดตาจ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ลงรักทองด้านหน้านะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่อันนี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระเปิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะอันนี้นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า อันนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่หมุนมั้งคะพี่นะคะ รายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่พร้อมโอนทางร้านจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะทางร้านจะส่งด่วนทุกรายการนะคะพี่นะคะองค์นี้เป็นปู่หมุน500 บาทจ้ะ อาจจะเป็นขุนแผนค่ะพี่ปู่ทิมค่ะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่มีทั้งตะกรุดด้านหน้าด้านหลังนะคะ ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ EP นี้มีแค่นี้นะคะสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะฝากพี่กดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ